ห่วงใยพวกเราชาวอำเภอพระนครศรีอยุธยาและทั้งจังหวัดนะครับด้วยสถานการณ์โควิดขณะนี้
นครศรีอยุธยาคือท่าน ภานุ แย้มศรีนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายการตรวจเชิงรุก ตรวจ
ไปนี้ถ้าถ้าท่านใดนะครับคิดว่าตัวเองเป็นเสี่ยงต่ำเป็นผู้ซื้อมาซื้อของในตลาดกลางนะครับ ให้ผู้ขายซึ่งมีอยู่สามสิบสี่ล้านประมาณสามร้อยคนเนี่ยตรวจก่อนนะครับสำหรับใครที่
ผู้ติดเชื้อ ที่ในตลาดกลางแห่งนี้ซึ่งทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ญาติได้รับเชื้อญาติที่ทำงานที่นี่ ที่ติดเชื้อมานะครับ ในวันนี้เราเป็นปัญหาการแพทย์เมื่อตรวจแล้ว ท่านต้องกักตัวเองนะครับ ไปเดินตลาดนะครับไปเดินห้างไปซื้อของ กลับมาบ้าน ตอนเย็น ลงในกลุ่มเสี่ยงอีกมากมายนะครับท่านไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิดอะไรเราทุกคนไม่ทราบนะครับว่า เราติดเชื้อมาบ้างหรือเปล่าเพราะผมที่ยืนอยู่ณที่นี้นะครับและนับจาก วินาทีนี้นะครับเมื่อตรวจแล้วขอความร่วมมือนะครับกลับบ้านกับกักตัวเองอยู่ที่บ้าน
ศักดิ์เจริญไพฑูรย์นะครับที่มาบัญชาการแล้วก็ให้พวกเราบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับอำนวยความสะดวกพวกเราพวกท่าน
คิวสีเหลือง เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า และ แปดสิบ เชิญเลยนะคะ
ท่านมาตรวจถือว่าท่านเป็นผู้มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นปฏิบัติตนจากตัวเองที่สำคัญใส่แมสตลอดเวลานะครับ เวลา เรื่องผลนะครับท่านไม่ต้องโทรมาถาม โรงพยาบาลจะใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงคือสองวันถึงจะรู้
เขียวเมื่อกี้ก่อนสองร้อยเรียนเชิญเลยนะคะก่อนสองร้อยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก
ครับ
คนที่ได้คิวที่ข้างนอกเต็นท์ที่ได้คิว ให้มาพรุ่งนี้ก็คือท่าน
แปดก็ เป็นสามสิบสามครับสามสิบสาม ยี่สิบจากสามสิบสาม
ได้คิวของพรุ่งนี้แล้ว
ให้เขาปิดแล้วก็ช่วยล้าง
รบกวนท่านกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ
บริเวณนี้ แล้วก็ประสานกับทางอบจ
แล้วก็ไม่แวะที่ไหนนะคะเหมือนเดิมค่ะ
ว่า จะล้าง ทั้งหมดแล้วก็ให้ทางร้านเนี่ย
ผู้ที่มาและเป็นผู้ที่สัมผัส
เขาดูแลตัวเองล้างตัวเอง